ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากประชากรรุ่นใหม่ไม่นิยมที่จะมีลูก ส่งผลให้อัตราการเกิดต่ำลง ซึ่งส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการที่รัฐบาลสามารถเก็บภาษีจากแรงงานได้ลดลง ค่าครองชีพสูงขึ้น จนกระทั่งกำลังการซื้อและการบริโภคของประชากรในประเทศมีลดลง ซึ่งส่งผลให้รัฐบาลเนี่ยขาดรายได้ แถมยังต้องเพิ่มรายจ่ายกับประเทศอีกด้วย แล้วก็ทำให้ไม่น่าสนใจในการลงทุนกับต่างประเทศตามมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชา โง้สกุลนะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับความคิดเห็นที่ทุกคนอยากมีลูกหรือว่าไม่อยากมีลูกกันค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คุณอยากมีลูกหรือว่าไม่อยากมีลูกคะ
ไม่อยากมีค่ะ
เพราะว่าอะไรล่ะคะ
เพราะว่าการเลี้ยงลูกในปัจจุบันต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากค่ะ แล้วก็เราเป็นห่วงเขาด้วยว่า เอ่อ เขาจะเติบโตมาอย่างไรในสภาพสังคมปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอสอบถามเกี่ยวกับความเห็นว่าแบบอยากมีลูกหรือว่าไม่อยากมีลูกคะ
อยากมีลูกนะคะ
เพราะว่าอะไรล่ะคะ
เพราะว่าด้วยความที่เป็นแบบว่าคนแบบรักเด็กอยู่แล้ว แล้วก็มีความเอ็นดูพวกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็คิดว่าถ้ามีเด็กในชีวิตน่าจะเป็นสีสันของชีวิตได้ดีค่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
เล่นของเล่น
เหรอครับ
ครับ
ถึงเวลานอนยังครับ
ไม่นอน
พ่อแม่เราก็เพิ่งเคยเป็นพ่อแม่คนครั้งแรก หรือบางทีการเป็นพ่อแม่คนครั้งแรกก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด อย่าลืมมาส่งต่อความรู้สึกดีๆให้กับคนเจนหลังด้วยกันนะคะ